เปิดภาพน้องไทก้า-บ๊อบบี้สองหนุ่มพากันทำสิ่งนี้เห็นแล้วน่ารักมากค่ะ ออกจะเห็นโมเมนต์หวานๆของคู่นิวเคลียร์หรรษากับแฟนหนุ่มบ๊อบบี้เสียรพีหวานใจทายาทหมื่นล้านมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังได้เห็นภาพที่น้องไทก้าลูกชายสุดที่รักเข้ากับแฟน โดยล่าสุดนั้นนิวเคลียร์หรรษาได้โพสต์ภาพน่ารักลงบนสตอรี่ IG ค่ะ เป็นภาพที่น้องไทก้าเล่นอยู่กับแฟนหนุ่มอย่างบ๊อบบี้หวานใจทายาทหมื่นล้านสองหนุ่มสองวัยดูเข้ากันได้ดี ซึ่งเป็นภาพที่ดูน่ารักอบอุ่นมากๆ และใดๆคือช็อตนี้บ๊อบบี้แฟนนิวเคลียร์นั้นหล่อมากค่ะ